Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มตู้ไดนาไมต์กันนะครับ แต่ว่าก่อนจะสุ่มเรามาเล่นด่านนี้ก่อนนะ รูหนอนเปิดวงเล็บถึงตายครับ โอ้โห แล้วเจอ Alien Star นะ บอกเลยว่า Alien Star นี่คือทำเราวาร์ปได้ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะ แต่ว่าเรามีตัวที่แบบไม่โดนวาร์ปอย่างเช่นแมวดาวเทียมนะครับ แล้วก็ค่อนข้างอึดกับพวกเอเลี่ยนด้วยนะ แมวดาวเทียมนี่วิวัฒน์มาจากแมวโลเวอร์นะครับ เป็นแมวคล้ายๆกับหุ่นยนต์นะ แต่พอมาแปลงเป็นร่างสามแล้ว ก็ค่อนข้างโอเคกับเอเลี่ยนนะ ไม่แน่ใจว่าเซตนี้ผมจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ แต่จะสู้ไม่ได้ก็ต้องสู้ให้ได้ ไปลุย อ่า แมวเรียวขาเล็ก <laughs> แมวเล็กขาเรียวก็ นี่กระแทกเอเลี่ยนกลับได้ด้วย โคตรแจ่มไปเลย ถ้าเราเรียก อูเบอร์ได้ก็มีโอกาสชนะสูงนะ นี่ คือด่านนี้เนี่ย ถ้าเราเอาตัวสู้เอเลี่ยนมาก็จริง แต่ว่าถ้าไม่มีตัวที่ไม่โดนวาร์ปอะ สุดท้ายก็โดนวาร์ปรัวๆครับ เออ มันก็ทำอะไรไม่ได้อะ ก่อนหน้านี้ผมเคยเอาบาล็อกมา บาล็อกก็โดนวาร์ปนะครับ นี่ขนาดแมวธรรมดายังโดนวาร์ปเลย เดี๋ยวดูก่อนนะ ถ้ารอบนี้ผมไม่ชนะ ผมก็อาจจะต้องเอาแมวมือปืนซุ่มยิงแล้วก็แมวไซเบอร์พังมาเข้าทีมอีกนิดนึงนะ เพื่อช่วยผลักช่วยดันครับ ช่วยชะลอ ไม่งั้นสู้ไม่น่าจะได้ แต่โวลิแมวโปเกมอนนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมมีมันก็จะบล็อกวาร์ปอยู่แล้วนะ ไม่โดนวาร์ปรู้สึกว่าด่านนี้เราไม่ต้องเอาแมวเจาะโล่มาเลยอะนี่เห็นไหมผลักไปเรื่อยครับ ถ้าแบบนี้เรามีโอกาสชนะแน่นอน ยิ่งถ้าเราเรียกอูเบอร์หลายๆตัวมาได้นะ ถ้าเราเรียกอิซานากิแล้วก็แคสลีนมาได้ก็น่าจะช่วยได้เยอะนะครับ อยู่ที่ว่าจะได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่านั่นแหละ <laughs> ไปลุยค่อยๆจัดการไปครับ แล้วเราก็เอามิตามะมาช่วยแบบชะลออีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ดูสิ ไม่ต้องขยับเลยแบบนี้ คิดว่าจะชนะไหมทุกคนถ้าแบบนี้นะ มีโอกาสชนะสูงนะ ถ้าแบบ ไม่มีตัวอื่นโผล่มา อ่ะ มาแล้วตัวมีโล่ แล้วยังไง มีโล่แล้วยังไง นี่ ผมชอบเสียงตอนโล่มันแตกมากเลย มันแบบ มันสะใจดี มาเซ เล่นป้อมมันเลยก็ได้ครับ ถ้าสมมติจัดการไม่ได้ก็เล่นป้อมมันไปก่อน ผมว่าน่าจะชนะนะ แต่ว่าเลือดมันก็น่าจะเยอะเหมือนกันนะ สำหรับ ไซโคลนเอเลี่ยนตัวนี้นะ เอเลี่ยนสตาร์ด้วย อ่า เพราะว่ามีดาวเห็นไหม มา ดีนะว่าวิวัฒน์แมวโปเกมอนร่างสามทั้งสองตัวนะ เดี๋ยวโวลิกำลังพยายามเก็บอยู่ครับ เอ้ยไม่ใช่โวลิโบล่า เพราะว่า damage damage คูณสามเหรอ กราวี กาโวโรดอนปลิวไปแล้ว แต่ว่าเราก็ได้มาเสริมทัพอีกหนึ่งตัวนะครับ มา ไม่แน่ใจว่า อ่า ด่านพระเจ้าแมวสามจะมีเอเลี่ยนสตาร์หรือเปล่า หรือพวกเอเลี่ยนเยอะไหม ผมว่ามันน่าจะมีแหละ เราน่าจะวิวัฒน์ โบลาได้ทันอะไรอะ รอแยกมิติครับ อืม มีด่านเดียว มีเหรียญตราด้วยนะ นี่ไง อัปเกรด เหรียญตราเหมียว อ๋อ มันคือไซโคลนสตาร์นั่นแหละ เอเลี่ยนสตาร์นะ เฮ้ย มีแมวดอกใหม่ด้วยเหรอ ตัวอะไรอะ อยู่ใน rank แมว rare นะครับ ตัวใหม่ก็คือแมว แมว แมว แมววอลเล่ โจมตีระยะไกลอาจจะติด critical ได้ ร่างสัตว์ <laughs> ทำไมเป็นแมวบัลเล่ล่ะ มันคนละแขนงกีฬากันเลยเนี่ย วอลเล่กับบัลเล่อะ ลงท้ายด้วยเล่เหมือนกันใช่ไหม ร่างสามมีอะไรเล่อะ <laughs> อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เอาแล้วร่างสามทำยังไงอะ ต้องปลดล็อกป่ะหรือยังไง เออ อ่ะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่าครับ สุ่มนี่ The Dynamite นะครับ ตาฟงตาฟ้าไม่ต้องละ อยากได้ไอ อะไรรู้ๆนะซาโตรุมากกว่านะครับ มีแมวอะไรดอกบ้าง แมวหุ่นยนต์ อันนี้แมวอะไรอะแช่แข็งด้วยรอยจูบทานน้ำแข็ง อันนี้แมวปีศาจหางแถว อ๋อแมวมาลาเดอร์ มา มาแล้วเด้อ <laughs> แมวเบบี้มีแล้ว แมวพยาบาลเฮ้ยแมวพยาบาลน่ารัก ลาสวอชมีแล้วเหมือนกัน ผู้กล้าตีตี้แมว เนี่ยซาโตรุอยากได้ซัมมอนเนอร์เนี่ย เห็นป่ะมันมีเอฟเฟกต์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะชะลอหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กับอากุเนาะ แมว แมวแรกคือตัวอะไรวะ ไดโนเสาร์ก็อยากได้นะ เพราะว่าร่างจริงมันเป็นหุ่นยนต์ไง หรือไม่ก็เนี่ยตระกูลรถขุดเจาะเนี่ยอยากได้เหมือนกัน เอามาสะสมเล่นๆ เอายังปะลุย จะมีดวงอูเบอร์หรือเปล่า ล่าสุดเปิดเจอหายนะนะ แม่มดมาแล้วหนึ่ง อ่า น้ำเกลือต่อไป เกลือต่อไป สาม สี่ตัวแล้วนะเฮ้ย ห้า ผมว่าเกลือแน่ๆเลยรอบนี้ หกตัว ไม่พูดละ เฮ้ย เฮ้ย มาจริงทุกคน ซัมมอนเนอร์สตรู อ่า ชะลอเออะไรนะ ชะลออากุหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งตัว โอเค คุ้มแล้ว อยากได้ตัวที่อยากได้ ถ้าไดโนเสาร์มาจะดีมากเลย มันจะมาถึงสองตัวไหมเนี่ย ใช่ไหม ไม่น่าจะมาหรอกมั้ง มันตัวเท่าไหร่ ตัวที่สิบแล้วใช่ไหมเหลืออีกตัวหนึ่ง แต่มันมีการันตีอูเบอร์นะ โอ้ ลาสวอต เราควรจะบวกหนึ่งแล้วเราควรจะแปลงเป็น เอ็น พี เออ แต่ว่าได้มาก็ดีนะ อืม ได้ทั้งซาโตรุแล้วก็ ลาสวอตนะครับ แต่ว่าลาสวอตผมมีแล้วนะ เหลือแค่วิวัฒน์เป็นร่างสามแค่นั้นเองครับ อันนี้สุ่ม Lucky Capsule แต่ดึง แต่ดึง เอา เอ็กซ์ พี ก็ได้ ช่วงนี้ต้องใช้ เอ็กซ์ พี ในการอัพแรงค์นะครับ อัพ User Rank ต่างๆ แล้วก็อัพไว้เพื่อที่จะสู้กับด่านพระเจ้าแมวสองนะ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันทุกคน เดี๋ยวคืนนี้ คืนนี้ไม่ใช่เย็นนี้ คืนนี้เจอกัน ไททันจิ๋ว จะดึงไปเลย อ่า เดี๋ยวขอดูซาโตรุหน่อยนะ ก่อนจบคลิปนะครับ ซาโตรุ ซาโตรุ ระยะไกลชะลอศัตรูอากุ อากุ มีอากุด้วยนะ คู่มือแมวครับ น้องเป็นยังไง ขอดูหน่อย นี่ ชะลออากุร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ โจมตีพื้นที่ด้วย โจมตีระยะไกล อ๋อ เรียกปีศาจแมวมาได้ เออกำลังงงว่า เอ๊ะ ตัวนี้มันเกี่ยวกับแมวยังไง อ๋อ มีปีศาจแมวด้วย มี stand นะ อัพ อัพเป็นร่างสองไหม ร่างสองใช้ จะใช้ เอ็กซ์ พี เท่าไหร่เนี่ย ซาโตรุ มา ร่างสองเป็นชื่ออะไรอะ ดาร์ก โอ้โห โอ้โห ผลไม้อากุแล้วก็เมล็ด epic จบเลยกว่าจะวิวัฒน์ได้ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปกับซาโตรุนะครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยว อัพ user rank แป๊บนึง ก่อนจบ นี่ ได้อะไรมา ถ้าต่อไปคือ แลอาจอัพไปถึง เฮ้ย แม็กเจ็ดสิบเลยเหรอ โอ้ย อย่างเยอะ
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจมนุษย์ คำสอนนี้บรรพบุรุษท่านสอนไว้ อย่าไปเปลืองเนื้อเปลืองตัวและเปลืองใจคิดดีๆก่อนที่จะเลือกใครมาเป็น แฟนเรา